เมื่อวานนะคะมีเพื่อนเอาทุเรียนมาฝากหนึ่งลูกค่ะเนี่ยทุเรียนหมอนทองจากจังหวัดตราด <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้กินไหมเมื่อเช้าเพื่อนโทรมาบอกว่ากินได้แล้วนะคะนี่ค่ะเนื้อของทุเรียนเขาบอกว่าทุเรียนเนี่ยกินได้ เราก็เลยจะปอกลองดูนะคะแกะทุเรียนดูว่าจะได้กินไหมมาค่ะมาดูว่าจะแกะยังไงแล้ววันนี้เราจะได้กินไหมทุเรียนลูกนี้ตามมาดูเลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะอุปกรณ์ก็มีมีดนี่แหละค่ะแล้วก็ทุเรียนลูกนี้ ไม่รู้จะเริ่มยังไงดีถุงมือก็ไม่ได้ใส่นะคะใช้ผ้านี้แล้วกัน เนี่ย อันนี้ไว้ ลองดูนะคะเพราะว่าเคยเห็นแต่ที่ร้านเขาทำเขาก็จะทำอย่างนี้ค่ะ ลองดูว่าเราทำมันจะเป็นไหม นี่กรีดลงไปค่ะระหว่างภูสองภูนี้นะคะ นี่กรีดลงมาลึกๆเลยค่ะ ลองดูนะคะเดี๋ยวก็รู้กัน เป็นหมู่เป็นจ่า <laughs> เอานี่มา เอาผ้าจับไว้ก่อน นี่นะคะ นี่กรีดตรงนี้ นี่ภูนี้แต่ทุเรียนเนี่ยงามงามดูค่ะภู สวยๆงามๆเลย แต่รอดูว่าตอนเราปอกแล้วมันจะเป็นยังไง มันจะออกมาเป็นทุเรียนไหมนะคะ <laughs> โอ้ยทำไมไปดูที่ร้านเขาก็ทำง่ายจังเลย แต่ตอนเราทำเนี่ยทำไม มันยากจังเลยกว่าจะผ่าออกมาได้เนี่ย ดูนะคะ นี่ด้านนี้ด้านนี้ขาดแล้วด้านนี้เป็นยังไง ด้านนี้เมื่อสักครู่นี้นี่ค่ะ ขาดมาบรรจบกันแล้วยัง ดูค่ะ เป็นยังไงบ้างแล้ว แงะออกได้ไหม ดูค่ะ โอ้ยทำไม ออกยากจังเลย ดูค่ะ แงะตรงไหนถึงจะหลุดออกจากกัน มาดูไหนดู โอ้ยเนาะเป็นยังไงเนี่ย ด้านนี้ ดูนะคะ ดูนะคะว่าเป็นยังไง เนี่ย เห็นไหมเนี่ย ผ้าออกจากกันอยู่แต่ทำไมมันไม่หลุด หันมาทางนี้ค่ะ หันมาทางนี้ กรีดอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าเขาจะหลุดออกจากกันไหม นี่ <laughs> กรีดออกนะคะเอามาด้านนี้เป็นยังไง ด้านนี้นะคะ โอ้ยเนาะอยู่ตรงไหนเนี่ย ดูค่ะ รอยกรีดอันเก่าอยู่ตรงไหนนี่ อะไร นี่ลงลึกๆจะหลุดออกไหมเนี่ย ทะลุออกไปถึงภูอื่นแล้วหรือยัง ดูนะคะนี่นี่ นี่นี่ แง้มออกมาแล้ว ดูนะคะ ว่าเป็นยังไง นี่ได้แล้ว <laughs> นี่หลุดออกมาแล้วค่ะหนึ่งอัน นี่นะคะ ดูค่ะเราเคยเห็นแต่ที่ร้านเขาทำเขาจะปอกตรงนี้ออกเนี่ยค่ะ ทำอย่างเงี้ย แล้วก็ ทำตรงนี้ออก เรียนรู้จากร้านเขาทำแต่ไม่รู้ตอนเราทำจะเป็นไหม เนี่ยปอกออกอย่างเงี้ยค่ะ ทำยังไงอีกคะทีนี้ ไหนดู เนี่ยมาอีก ดูค่ะ โอ้ดูจะได้กินไหมเนี่ย นี่นะคะได้ออกมาแล้วหนึ่งอัน นี่ จะประมาณอย่างเงี้ยแต่ดูแล้วน่าจะพูสวยๆดูนะคะทีนี้เอาผ้าจับไว้ก่อน นี่ เราจะ ปอกออกมาตรงนี้จะได้ไหม นี่ ปิดเนื้อทุเรียนออกมาด้วย <laughs> อุ้ยหวาน หวานหวานหวานแต่รอดูว่าตอนเราผ่าออกมานี่ เราจะไปกรีดถึงเนื้อมันไหมจะเละหรือเปล่า นะคะ ว่าจะเป็นยังไง ลุ้นๆนะคะ อุ้ยแงะยังไม่ออกเลย ตรงไหนยังไม่ขาดเนี่ย ตรงไหนยังไม่ขาดคะอุ้ยได้มาแล้วได้มาแล้ว ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้น นี่ค่ะได้มาแล้วนะคะเห็นไหมคะ นี่ ทุเรียนจริงๆนี่ได้แล้ว ทุเรียนจริงๆนี่ ในที่สุดเราก็ผ่าทุเรียนได้นี่อุ้ยหอมหอม <laughs> ดูเนื้อเขานะคะว่าตอนนี้เป็นยังไง เนื้อทุเรียน อุ๊ย ดีงาม โดนมีดดำๆไปนิดหนึ่งนี่ค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวชิมดู อร่อยค่ะ อร่อยกำลังกินเลยค่ะกรอบนอกนุ่มในอร่อยมากค่ะอันนี้ทุเรียนหมอนทองวันนี้ปอกเองผ่าเองกับมือนะคะ <laughs>